ถนนลาดพร้าว
ลาดพร้าว
<laughs> รถก็จะขับมุกก็จะเล่น สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้ะ
ตอนนี
เป็น้วันสงกรานต์อะไรอ่ะ
บ้าบอคอหอยพอกยังไม่ถึง เราอยู่กันที่ถนนลาดพร้าวนะจ๊ะข้างหน้านั่นก็จะเป็น โชคชัย 4เนาะเดี๋ยวเราจะแวะวันนี้ไปหาของกินกันที่ตลาดเย็นตลาดโต้รุ่งโชคชัย 4นั่นเอง ข้างหน้าเรานี่เองสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะอันนี้เป็นสถานีโชคชัย 4นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงลูกศรสีเหลืองด้านหน้าแล้วก็ไปหาที่จอดรถกันแล้วก็ไปเดินซื้อของกินกันดีกว่า สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย 4เข้าไปแจ้งความกันได้นะ พูดไปเรื่อยเปื่อย
ใช่
เดี๋ยวเข้าสถานีหาที่จอด มอเตอร์ไซค์จอดง่ายอยู่แล้ว รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ลงโชคชัย 4ได้เลยนะ นี่ ตรงต้นไม้พอดี เลย จอดรถเสร็จแล้วก็ไปเดินซื้อของกันดีกว่า หิวแล้ว โตเกียว ล็อกขวาไปเลย ไปทางนี้แล้วเดี๋ยวกลับทางนี้ กะหรี่พับมาไหม ตำขนมจีน นี่ ศูนย์การค้าโชคชัย 4
เออ
ไปยัง
ไป
ไปค่ะ <laughs>
ซ้ายก่อนไหม
นี่ไง เอ้า จะซื้อกะหรี่พับกะหรี่พับหายไปไหนแล้ว เออ นี่อะไรอ่ะ
มีหมูมีไก่
เตี๋ยวเนื้อ น่ากิน เราถึง น้ำปั่น ป้ายศูนย์การค้าโชคชัย 4เก๋ๆข้าวมันไก่ไหม
ซื้อไปกินตอนเช้าจะ
เนี่ยเหรอ ปังเวอร์ เอาไหม25 บาท ตรงนู้นมีขนมปังสังขยานั่น
เนยสด ลาวาช็อกโกแลต มึงเอาปะ
ไม่ นี่เนยสด
ไม่กินตอนเช้าไม่ต้องเข้าตู้เย็นใช่ไหม
เนยสดน่ากิน
ช็อกโกแลตก็น่ากินอ่ะ เอาลาวาช็อกโกแลตอันหนึ่งจ้ะ เอ๊ะลาวานมสด
ลังเลอีกแล้ว
ช็อกโกแลต
อันเดียวไง
เดียว
นี่อะไรซาลีน่าปันแหลก
อุ้ยอยู่นะ
ศูนย์การค้าโชคชัย 4 4 4 4
อุ้ย ปลาสังขยาเป็นไง
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้า อยู่ตรงนี้เลยลงรถมาเจอเลย
ไอ้สังขยาแบบนี้น่ากิน
เออเอาปะล่ะ
เอาปะคนละชุดปะ
จะดีเหรอ
มึงเอาไปกินที่บ้านปะ
ชุดเท่าไหร่
อร่อยอยู่นะขายยังไงครับเนี่ย ชุดละ40กล่องละ40
เอาไง
ได้แบบนี้ก็ดีแบบนู้นอร่อยแบบนี้ก็อร่อย
เอาไปสิ เอาไปสิ
มึงเอาปะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ เอาชุดหนึ่งจ้ะ
จดไว้65 บาทละ
อืม
ลงบัญชี <laughs> นี่ไงมักกะโรนี
อืม
อยากกินให้
จะชวนไปกินนี่ไง ต้องเตรียมท้องไว้
ซื้อแต่ของหวานมารีน่าข้าวต้มโชคชัย
เดี๋ยวไม่คุ้ม
4
โอ้ย ไม่เอาแล้วพอ
โดนัทโอ้ย
ลูกไว้
ชิ้นละ10 บาทเอง ใช่ไหมเราเคยซื้อร้านนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนั้นเขาไปขายที่ไหนนะ
ที่ไหนไม่รู้แต่อร่อย
เอาปะล่ะ
เดี๋ยวไปแล้วนะ
เอาอันนี้กับเกี๊ยว
ไส้ปูอัดก็น่าจะอร่อย
ใช่ที่ตลาดมินไหม
ใช่ เออใช่
เอาไหม <laughs>
อืม
ราชาเมี่ยงปลาเผา ไก่ย่างแดงๆ ส้มตำ อ่ะดูด้านหน้าตลาด อันนี้ด้านหน้า ศูนย์การค้าโชคชัย 4
เออ ถ้ามาโชคชัย 4มันต้องแบบของกินเขาอร่อย
ขนมไหม
เวลานี้ก็เคยซื้อ
เออเคยซื้อทุกร้านแหละ เล็กข้าวต้มปลา
มาที่นี่เหมือนย้อนดูอดีต
เออมีมานานแล้วเนาะ
เฮ้ยเขาทำน่ากิน
เข้าไม่ถึง
55 บาท
ผัดเต้าหู้ เต้าหู้ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ไปตรงกลางก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาริมนี้
เออ
ไหว้ซะ
ไหว้ทำไมอ่ะ
มะขามมันเทศ
โอ้ย
มะขามเทศ
มันต้องซึ้งกันหรอ
<laughs> มันต้องเล่นมุกเก่าทุกที่เลยไหม อารยาเอฮาเกต
อารยาเอไฮเกตคืออะไรวะ
ชมพู่ไง
โอ้ย
<laughs> ซื้อผลไม้ไหม ผัก
ซื้อผลไม้ไปล้างปากกันหน่อย
ไม่ใช้น้ำล้างว่ะ
ไม่ เหนื่อยแล้วเนี่ย
มันกะหรี่พับหายไปไหน หมึกย่าง ตรงกลางก็จะเป็นผลไม้เนาะ สโนทีเปิดใหม่ เขาเรียกใหม่ยังไม่มีเลย
ไม่มี
<laughs> เอาปะล่ะ รสปกติขาวๆไม่เค็มหรอก
ฝานให้เลยครับ
ถ้ากิน ม่วงกวนน่ากิน กลับมาตรงกลาง
น้ำเต้าหู้หวานข้าวก็น่ากินมาก
ไหน
ตรงนู้นก็น่ากินที่มึงชี้
หมูสะเต๊ะ เข้าถึง เราจะซื้ออะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะ
มัสมั่นด้วย แกงน่ากินจัง ลูกชิ้นเท็กซัส เกาเหลาอร่อยเขาที่เราซื้อ
ใช่เอาเปล่า
เราจะซื้อขาหมู
นี่ไงหมูฮึ
หมูทอด อันนี้ปลาดุกฟูทำเป็นชุดไปแล้ว
ไม่ได้กินนะ
ข้าวคลุกกะปิเคยซื้อแล้ว ก๋วยจั๊บเคยซื้อแล้ว ขนมจีน ผลเมืองอีกแล้ว
ผลไม้
มะพร้าวถอดเสื้อ ข้าวเหนียวสังขยา10 บาท ชาชีส สายไหม สายไหม
ก็
สายไหม
มาตรงเวลานะ
เออดีมากแอะอะไรอ่ะ
นั่นแหละ <laughs> หมายถึงโรตีสายไหม ไม่ใช่มาสายไหมโอ้ย
เฮ้ย แกงผัดกะเพรา
ไม่ใช่มึงก็แอร์แห่ดังเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้แม่ค้าหันมามอง
30 บาท
นี่มึงไม่ซื้อกลับไปแช่ตู้เย็นเหรอมันน่ากินอยู่ ตั้งแต่กระเทียมก็มี
จริงเหรอ
อืมหมู
เป็นถุงเท่าไหร่
หมูกระเทียม
ราดข้าว30
ครับ อะไร ถ้าเป็นกับข้าวก็น่าจะ40 50
ลูกชิ้น
เนี่ยมึงเคยกินปะ
อาหารเหนือ
เคยกินปะ
อะไร
ไอ้ที่บนกลมๆ
ไส้อั่วไส้อั่ว <laughs> ไส้เอือไส้อั่วเคยกินอร่อยอยู่เออมันจะเป็นแบบไส้เผ็ด
อืม เนี่ยเขาบอกเนี่ยอร่อย
ๆอะไรอ่ะ ม้าแรงทอดไง
อืมมันแรงทอดมันเป็นมันๆ
สปาเกตตี้ อุ้ยของกินเยอะจัง ปลาทอด
ทำไมแบบนี้ไม่ไปอยู่แถวบ้านเราเนี่ย
เนาะ ปลาเผาอีก
มายังไงก็ไม่เบื่อ
เข้าไปถึงข้างในเลยเหมือนเดิม ไปทั่วๆอุ้ยไส้กรอก แกงเห็ด
โลละ5 บาท
อู้น่ากิน
นี่มันเสื้อ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ อะไรเอ่ยของทอดเนาะ เต้าหู้
ข้าวโพด เอา ข้าวโพดทอดไปมันเยอะไปปะวะ
เยอะไป
เยอะไปไม่เอา เดี๋ยวกูจะกินชาบูแล้วมัน กินน้อย
เดินเข้ามาถึงใต้หลังคาก็ยังมีของกินด้านหน้ายอดผัก
เออ ลืมถามไปว่า บางสังขยากินตอนเช้าด้วยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
มันขยะกินเลยเก็บไว้เดี๋ยวเปรี้ยว หมูปิ้ง
อืม โอเค
โรตี เนื้อหมู ปลาเผาเนาะ
โอ้ยปลาดุก
อุ้ยเนาะ
หิวมาก
ปลาเผา
อืมพรุ่งนี้มาอีกได้ไหม
<laughs> มาทุกวันได้ไหม ไก่ทอด หมูทอดมีข้าวกล่องด้วย อู้30 บาทเอง
ใช่ใช่ น่าสนเหรอ
เออ
สน
กุ้ยช่ายใต้หลังคา
ใต้หลังคา
4 ชิ้น40 บาท
เป็นยังไง ซื้อไปลอง
กลม4ชิ้น
คนขายทำอร่อย
ใช่ น่ากินจัง น่ากินอ่ะ แต่
ของ
กินไม่หมดอะสิ ข้าวไข่เจียว
มึงบอกว่าอะไรนะกินไม่หมด
ซื้อคนเดียวกินไม่หมดสิ
กูไม่เชื่อ
<laughs> ทอดมัน
ทอดมันแซ่บเวอร์
วันนี้มีอะไรอ่ะหมกเหรอ หมกย่าง
ย่าง
กุ้งเผา
เฮ้ยราดข้าวพร้อมไข่50 บาท
เนาะ ของไม่แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพง ไม่ระวัง
เดี๋ยวเราซื้อข้าวเปล่าไปเก็บไว้ดีกว่าเพราะเรายังไม่ได้กับข้าวซื้อข้าวไว้ก่อน
เออ
ไก่ย่างป้าจอย
ก็ซื้อข้าวปุ๊บเดี๋ยวกับข้าวมันก็ลอยมา
ใช่
มันจะคิดออก
หัวหมูลิ้นหมู
วันนี้เจอร้านข้าวแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมันนะ
ทำไมอ่ะ
เกี๊ยวซ่า
เฮ้ย
<laughs> ซื้อข้าวเปล่าก่อน
เดี๋ยวมันก็ไปแย่ง มันบ่มักยายหวานมันบ่ถูกชะตา มันนั่งที่โต๊ะเออให้มันนอนตรงนั้นล่ะข้าวอะไรจ๊ะ
ข้าวหอม20
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ตอนเอามาขามวางไว้ให้หนูบ่
แมว
เฮ้ย
รู้หรอก
แมวมาขายน้ำส้ม
ตัดข้าวเหนียวหันไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ขามอะไรมากองเต็มเลยตกใจ
เฮ้ย
อาหารเวียดนาม ขนมครกอีกแล้ว
อืม อดใจไม่ไหว
นี่ไงสิ่งที่เราต้องการ
อ่า
ป้า
อะไรคะ
ขาหมู2ถุงค่ะ
ค่ะ มี60 80 100ค่ะ
เอา60 2ถุง
อ๋อสาเหตุที่เอาสองถุงกูรู้แล้ว
ถุงละมื้อ
ใช่ อืม
กี่กล่องลูก
มันกรอบครับ
จ้าจ้าจ้า
120นะคะ
เดี๋ยวของจะปาก <laughs> มีสาวน้อยช่วยพูด <laughs> ข้าวหมูกรอบกล่อง
หมูกรอบก็น่ากิน
อืม
หมูกรอบน่ากิน
เอาด้วยสิ ถ้าไม่เอาสองอย่างมันเหมือนมาไม่ถึงดิ กูยุอยู่นะเนี่ย มึงไม่บ้ายุเหรอ
อืม
มันอร่อยเด้ไม่ได้มาบ่อยเด้ ไม่ขึ้น
<chuckles>
ยุไม่ขึ้น
ไม่อิ่มเดี๋ยวมาใหม่ ขายถึงกี่โมงคะ ขายถึง
2 โมงครึ่งครับ
อ๋อ
ต้องไปต่อที่บ้านอีก
อ๋อ
มีอีกร้านหนึ่ง
จ้าขายอยู่ตะวันรุ่งซอย62
อืม
อ๋อ
ขายตอนเช้าตั้งแต่7 โมงเช้าขายพวกข้าวหมูแดงพวกกะเพรา
อ๋อ
พวกพริกเกลือพวก
แล้วก็มานี่ต่อ
ใช่
อือหือ
อ๋อ
ตรงทุ่มครึ่งก็เก็บ
<chuckles> อ๋อ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณมากลูกขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะ น้ำเต้าหู้
เฮ้ยร้านนี้คนเยอะ อืม
คุณยายขยันมากเลยขาย2ที่เลย
เอ๊ะมันถึงเจแล้วเหรอ
บ้าบอ
เจมันผ่าน
เจมปลายปี อันนี้มันกำลังจะตรุษจีนแล้ว
โอ้ย
ไม่มีเกี๊ยว
โอ้ยหมูปิ้งนมสด
สองไม้สองมือเต็มไปหมดเลย
มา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 
กล้องก็จะถือมีคนช่วยถือเลย อุ้ยหมูปิ้งน่ากินเราเคยซื้อนี่หว่า
เดี๋ยว มึงอย่าถือแบบนี้สิกูสอนไม่ถูก
ไส้กรอก
ไก่ไหมเดี๋ยวป้าไปซื้อไก่ให้ ไก่
นี่แกงใต้เอาไหมเอาแกงใต้ไหม
อะไรดีจ้าเลือกเลยนะกับข้าวกับปลาจ้า
แกงใต้
แกงผักอะไรดีคะ
ถ้าเกิดซื้อไปเก็บก็ได้เนาะ
ได้ใส่ตู้เย็นได้
เออใส่ตู้เย็นไว้
กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมอร่อย
แป้งสดไหมจ้าบัวน้อยเผือกค่ะหมูสลัด
ถั่วแปบ
แต่
เต้าหู้นมสดไหม
อ้าวเราเคยซื้อแล้ว
ไหนนะโอ้ย
อะไรอ่ะ
มันรูปแตก
ฟักทองไหม
โอ้ย
บ้าบอ
เอาไม่ใช่
โอ้โหนี่หอยทอด หอยทอดผัดไทยขนมผักกาด
อืม แต่กูเล็งไอ้ร้านที่มึงชี้อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป็นเต้าหู้
อ๋อ ขนมผักกาดหากินยากเนาะเดี๋ยวนี้ ที่เป็นแป้งก้อนน่ะแป้งก้อนๆเอามาผัด อาหารมังสวิรัติ อาหารมังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์ เราได้แต่ขาหมูเหรอ
ไปดูร้าน หรือจะไปดู ไก่กระเทียมมันก็น่า
ช่วงนี้เราไดเอทเพราะว่าถ่ายคลิปหลายๆตลาดแล้วก็อ้วนเนาะน้ำหนักขึ้น10
ใช่ใช่
โล
เอ้าทำงานเยอะมันไม่ลดเหรอน้ำหนัก
ไม่ลดหรอกแดกเยอะกว่าทำงานอีก <laughs> เฮ้ยตรงนั้นไม่มีขนมครกสิงคโปร์นี่
เออ
จริงๆมีกะหรี่พับวันนี้ไม่เห็นน้องกะหรี่พับไม่รู้ไปไหน
ใช่
ร้านโจ๊กโชคชัย
โอ้โหต้อง35 บาทเอง ขายถูก
ขนมหวาน เอาอีกแล้ว เอาไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเนอะ อันนี้ก็แกง สุดแล้วประมาณนี้เนาะตลาดโชคชัย4นี่ ป้ายก็ศูนย์การค้าโชคชัย4มาทางนี้เห็นป้ายชัดๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เห็นไหม
เห็น
ลากันแถวนี้เลยเนาะวันหลังพามาเที่ยวใหม่
อ่าฮะ
อย่าลืมกด Subscribe นะ Subscribe ไปแล้วนี่หว่า
ใช่
ลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บาย รีบกลับไปกินของที่เราซื้อมา หิวแล้ว
ไม่ไหวเสีย อยู่บล็อกกูเก็บถูก
ถนนโชคชัย4นี่เนาะ
นี้